คุณผู้ชมเริ่มต้นเบรกนี้นะคะจะพาไปติดตามเรื่องราวของสายสาวทอมรายหนึ่งเธอเข้าแจ้งความกับเจ้าที่ตำรวจบอกว่าถูกชายแปลกหน้าเข้ามาทำร้ายซึ่งตอนนี้เจ้าที่ตำรวจนะคะกำลังตามจับตัวชายคนนี้ค่ะ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะนาทีที่คนร้ายเป็นชายค่ะคุณผู้ชมคนร้ายอยู่ฝั่งขวานะคะเดินตรงมาที่ผู้เสียหายจังหวะนี้แหละค่ะ
อืมนี่นี่
ชกเข้าไปที่ใบหน้าของผู้เสียหายกระทั่งผู้เสียหายล้มลงไปเลยหลังจากนั้นยังไม่พอชายคนร้ายค่ะทุบทำร้ายซ้ำนะคะแล้วก็กระทืบซ้ำกระทั่งเตะเข้าที่ก้านคอเธอสลบไปเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งตอนที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีคนเห็นเหตุการณ์อยู่หลายคนหลังจากหลังจากที่คนร้ายรายนี้เขาทำร้ายผู้เสียหายนะคะก็ไม่สนใจอะไรขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
อืม
เหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันที่สี่พฤษภาคมที่ผ่านมาบริเวณหน้าชุมชนในตำบลลุมพลีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่ภาพนี้ภาพนี้คือภาพที่คนร้ายก่อเหตุเสร็จละแล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีออกไปเลยนะคะ เมื่อวานนี้นางสาวณัฐการมีนินอายุสามสิบปีค่ะผู้เสียหายก็นำภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเข้าแจ้งความที่สภ.พระนครศรีอยุธยาพร้อมกับเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะเธอบอกว่าวันเกิดเหตุกำลังรอรถไปทำงานจู่ๆก็มีชายเดินตามหลังมากระชากคอจนล้มแล้วก็เตะที่ก้านคอกระทืบตามร่างกายอีกหลายครั้งจนเธอสลบไป
อืม
มารู้ตัวอีกที เธออยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
ครับ
และหลังจากดีขึ้นค่ะก็เลยเดินทางมาแจ้งความส่วนสาเหตุเนี่ยเธอก็บอกว่าไม่ทราบเหมือนกันไม่รู้เลยแล้วก็ไม่เคยมีปัญหากับใครนะคะคือทุกวันเนี่ยก็ทำงานปกติแล้วก็ยังงงตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
เขาเดินมาแล้วเขาแบบเหมือนกระชากแล้วก็เลยล้มล้มทั้งยืนอ่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ตั้งตัวใช่กำลังจะ
อ๋อ
ก้าวขึ้นใช่เอาแขนฟาดแล้วล้มลงไป
ครับ
ล้มลงไปก็ซ้ำต่อเอาเท้าเตะแล้วก็กระทืบ
เราเคยมีปัญหาอะไรกับใครไหม
ผู้สื่อข่าวถามว่าเคยมีปัญหากับใครไหมเธอก็ยืนยันบอกว่าไม่มีนะคะ
อืม เออปกติก็ไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีคู่อริ
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่เคยบาดหมางกับใคร
อืม
วันนั้นก็เดินอยู่มารอรถอยู่ดีๆตรงตรงหน้าชุมชนเนี่ยฮะแล้วก็ตรงนั้นก็มีคนอยู่ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
จู่ๆคนร้ายก็เดินมาก่อเหตุเลยฮะ
ค่ะ
ชกเข้าไปพอล้มลงไปเนี่ยโอ้กระทืบซ้ำอีกนะครับ
ค่ะ
แล้วอย่างที่บอกว่าเธอก็สลบเหมือดไปเลย
อืมคือ
คือสลบคาที่อ่ะสลบตรงนั้นเลยอ่ะ
ใช่ คือรู้ตัวอีกทีก็คือที่โรงพยาบาลแล้วค่ะ
ใช่ใช่
ก็ต้องมาแจ้งความแบบนี้คือยังยังถือว่าเคราะห์ดีนะคะที่มีภาพจากกล้องวงจรปิด
ทีนี้เนี่ยมันน่าตกใจตรงที่ว่ามันมีประเด็นเรื่องว่าเอ๊ะไม่เคยมีปัญหากับใครแล้วเนี่ย มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่าเอ๊ะคนร้ายมาก่อเหตุเนี่ยผิดตัวหรือเปล่า
อืมทำร้ายผิดตัวไหมนะคะเพราะว่าทางฝั่งของพ่อผู้เสียหายเขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่ามีคนมาบอกว่าน่าจะเป็นการทำร้ายร่างกายผิดตัว
อืม ครับ
เพราะคนที่จะต้องถูกทำร้ายจริงเนี่ยเป็นผู้ชาย
อืม
มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับลูกสาวเลยเขาบอกแบบนี้ ขณะที่ตำรวจอยู่ระหว่างตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะเพื่อตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
อืม โอ้โหถ้าสมมุติว่าเป็นการทำร้ายร่างกายผิดตัวจริงๆนี่ก็น่ากลัวนะ
ค่ะ
ใช้ชีวิตอยู่ตามปกติแต่ว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็คงจะเหมือนกับเธอฮะ
อืม
ทั้งช็อกทั้งงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ค่ะ